สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวรัน จันทร์เข ม.4/3 เลขที่ 25 ค่ะ
ดิฉันนางสาวปทุมพร เป็งสถาน เลขที่ 30 ชั้น ม.4/3 ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอแนวคิดการออกแบบพุทธสถาปัตยกรรมล้านนา จากการประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุในพระวิหารวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช 2566 เจ้าของผลงาน ทิติ พึ่งพุทธ จัดทำโดยมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่มาและความสำคัญ พระพุทธศาสนาในวัฒนธรรมล้านนาให้ความสำคัญกับพระบรมสารีริกธาตุเป็นอย่างมาก นับเป็นสิ่งศรัทธาสูงสุด โดยประดิษฐานอยู่ภายในพระเจดีย์ ซึ่งเป็นพื้นที่ปิดทึบและมีขนาดใหญ่โต เพื่อให้สามารถเก็บรักษาพระบรมธาตุไว้ให้ถึง 5,000 พระวรรษาตามความเชื่อในพระพุทธศาสนาของชาวล้านนา ยกตัวอย่างวัดที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุสำคัญคู่บ้านคู่เมือง อาทิเช่น วัดพระธาตุดอยสุเทพ วัดพระธาตุลำปางหลวง วัดพระธาตุหริภุญชัย และวัดพระธาตุศรีจอมทอง เป็นต้น โดยทั่วไปแล้ว วัดในวัฒนธรรมล้านนามักจะสร้างพระเจดีย์อันเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด ให้เป็นประธานของผังวัด โดยมีวิหารซึ่งสำคัญรองลงมา เป็นพื้นที่สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และประดิษฐานพระพุทธรูปเป็นประธานอยู่ภายใน ในขณะที่วัดพระธาตุศรีจอมทองนั้นเป็นเพียงแห่งเดียวที่มีการประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเป็นประธานภายในพระวิหาร และสามารถนำออกมาเพื่อประกอบพิธีกรรมภายนอกได้ นอกจากนี้ยังเป็นวัดสำคัญที่ปรากฏในบันทึกประวัติศาสตร์หลากหลายแห่ง เช่น ตำนานวัดพระธาตุจอมทอง โคลงมังทรารภเชียงใหม่ หนังสือตำนานพระพุทธเจดีย์ เป็นต้น วัตถุประสงค์ของโครงงานวิจัย 1. เพื่อศึกษาแนวคิดการออกแบบสถาปัตยกรรมพระวิหารวัดพระธาตุศรีจอมทอง จากการประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุในพระวิหาร 2. เพื่อศึกษาแนวคิดการออกแบบผังบริเวณและอาคารประกอบในพิธีกรรมอันเกี่ยวเนื่องจากการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุออกจากที่ประดิษฐาน
วิธีการพัฒนารวมถึงเครื่องมือ เก็บข้อมูลจากการสำรวจภาคสนาม ประกอบกับการรวบรวมข้อมูลทางประวัติศาสตร์จากเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ไปจนถึงเนื้อหาในวรรณกรรมทางพุทธศาสนาชิ้นสำคัญของล้านนา ผลการทำโครงงานวิจัย แนวคิดจากวรรณกรรมทางพุทธศาสนาของล้านนา เป็นจุดเริ่มต้นของการออกแบบสถาปัตยกรรมที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุในพระวิหาร ภายใต้กรอบแนวคิดเรื่องคติจักรวาล และการเป็นภาพสะท้อนคติพระอินทร์ รวมถึงการประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วในศรีลังกา อาจส่งอิทธิพลต่อรูปแบบพิธีกรรมการสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุ อันเป็นตัวกำหนดรูปแบบผังบริเวณและสถาปัตยกรรมภายในวัด ทั้งหมดนี้เป็นการยื่นข้อเสนอต่อแนวทางการศึกษาพุทธสถาปัตยกรรมล้านนา ที่หลุดออกจากกรอบแนวคิดเรื่องคติจักรวาลเพียงอย่างเดียว จึงอาจกล่าวได้ว่าแนวคิดพุทธสถาปัตยกรรมล้านนา จากการประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ วัดพระธาตุศรีจอมทอง เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของแนวคิดในการออกแบบวัดในวัฒนธรรมล้านนาในอดีต ความรู้ที่ได้รับในโครงงานวิจัยนี้ ได้เข้าใจแนวคิดการออกแบบพุทธสถาปัตยกรรมล้านนาที่สัมพันธ์กับพิธีกรรมและความเชื่อ เข้าใจบทบาทของผังวัดและอาคารประกอบ ตลอดจนได้มุมมองเปรียบเทียบกับต่างประเทศ เช่น ศรีลังกา ทำให้เห็นพัฒนาการและรากฐานทางวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงกัน เหตุผลที่สนใจโครงงานวิจัยนี้ เพราะวัดพระธาตุศรีจอมทองมีความพิเศษที่สามารถอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุออกมาประกอบพิธีกรรมได้ ซึ่งต่างจากวัดทั่วไป จึงน่าสนใจในการศึกษาแนวคิดการออกแบบสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวข้องกับการประดิษฐานและการใช้สอยในพิธีกรรม ที่มาอ้างอิงตามเว็บไซต์ดังกล่าว พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ